สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูไก่บ้านนึ่งสมุนไพร เมนูนี้เนี่ยใครที่ชอบทานไก่บ้านนึ่งสมุนไพรแล้วก็ต้องชอบแน่นอนค่ะ ไก่นุ่มๆนึ่งสมุนไพรหอมๆคือดีงามมาก ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็คือเลิศเลยล่ะค่ะ ยิ่งมีน้ำจิ้มแซ่บเนี่ยลงตัวสุดๆไปเลย เอาเป็นว่าเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามเจแล้วมาลงมือทำกันได้เลยค่ะ มาเริ่มที่เตรียมวัตถุดิบกันเลย ขั้นตอนแรกใส่พริกแห้งลงไปตามด้วยข่าหั่น ตะไคร้หั่น แล้วโขลกส่วนผสมทั้งหมดให้แหลกค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมหั่นลงไปตามด้วยหอมแดงหั่น พริกไทยดำ ขมิ้นหั่น เกลือ แล้วโขลกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ โขลกจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะแหลก เมื่อเสร็จแล้วก็ตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็นำไปเทลงบนตัวไก่บ้านที่เราได้ล้างทำความสะอาดเตรียมไว้ เทส่วนผสมทั้งหมดให้ทั่วทุกตัวเลย แล้วทาให้ไก่โดนส่วนผสมทั่วทั้งตัวเลยนะคะ เมนูนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าได้สมุนไพรแบบแน่นๆเลยล่ะค่ะ ใส่เครื่องในไก่ลงไปแล้วคลุกส่วนผสมให้ทั่ว หมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีให้ซึมเข้าเนื้อกันเลยนะ ต่อไปมาขั้นตอนการทำไก่บ้านนึ่งสมุนไพรกันค่ะ เมื่อน้ำเริ่มร้อนก็นำไก่บ้านขึ้นหม้อซึ้ง นึ่งรอบแรก สิบ นาที เจใช้ไฟกลางนะคะทุกคน เมื่อครบเวลาก็เปิดฝาออก โรยใบมะกรูดฉีกลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมใบมะกรูดสักหน่อยค่ะ ปิดฝาแล้วนึ่งต่ออีก สี่สิบ นาที เมื่อครบเวลาก็เปิดฝาออก อือหือ กลิ่นนี่หอมมากเลยค่ะทุกคน สมุนไพรก็หลากหลายมาก เรียกได้ว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่เป็นเมนูสุขภาพแซ่บๆ เมื่อนึ่งเสร็จแล้วก็ยกออกจากเตาจัดใส่ภาชนะ ราดด้วยน้ำนึ่งไก่ฉ่ำๆ ครบรสมากค่ะ เผ็ดแซ่บลงตัวทีเดียว ไก่ก็นึ่งจนเนื้อเนี่ยนุ่มเลย ทานคู่กับน้ำจิ้มที่แซ่บซีด เมนูนี้เนี่ยเจบอกได้เลยว่าทำตามกันได้เลยนะคะ สูตรของเจเนี่ยเรียกได้ว่าสูตรเด็ดเลยทีเดียวค่ะ ของอร่อยแบบนี้เนี่ยต้องบอกต่อแน่นอนค่ะ สมุนไพรหลากหลายชนิดเรียกว่าเป็นเมนูอายุวัฒนะเลยก็ว่าได้ ทานได้ทั้งบ้านอร่อยทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากเลยล่ะค่ะ อย่ารอช้าจัดพร้อมเจกันเลย ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ